นะครับ ตอนนี้ กำลังพัฒนาทำความสะอาดชุมชนประชาอุทิศม่วงมณีร่วมใจ โดย ชุมชน เข้าให้ความร่วมมือ ในวันพ่อเทพไทยองค์ราชัน
ถ้าจะมีที่ถังขยะอีกไหมครับ น้อย โอ้ ดาวที่บ้านสักอันมีไหมอ่ะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่มี นั่นแหละอันเดียวพอแล้ว
โชว์ไปเลยนะโชว์ไปเลยนะวิดีโอกำลังถ่ายอยู่นะครับ
กองไว้กองไว้เดี๋ยวให้พิจิตรเข้ามาตักนั่นแหละเดี๋ยวตักเข้ามาใส่ขยะ แต่ว่าจริงๆมันต้อง บอกให้รถเดี๋ยวจะปุ๊บก็ต้องคู่เข้าไปนะมีดมันก็ไม่คม มันไม่มีคนรับ
เดี๋ยวค่อยปล่อย อย่างนี้ไว้ก่อนไปก่อน
อ่ะวางตรงนี้ มากวาด กวาดเดี๋ยวถ่ายเป็นวิดีโอ
ก่อนเอ้ยไม่กวาดอยู่กับสนาม
อันนี้ก็ได้
ทำไมไม่กวาดมาทางนี้อ่ะ
อันนี้แข็งแรงกวาดเลย
ไม่กวาดยังไง
เราตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ดูสักภาพหนึ่งตรงรกๆเนี่ย
ตรงรกๆช่วงรกๆอ่ะ
ก็เก็บเข้าไปข้างใน
เวียงก็ไปข้างในนี่
เวียงเข้าไปเลยลูก
ไม่เลย คน
กวาดยากอย่างนะ
เอาของแม่ก็ได้อ่ะ
ตัดยากใช่ไหม
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้
ไม่มี
หน้าเฉยๆก่อนเร็วๆ
หันหน้าดิหันหน้าไปให้แม่
หันหน้ามาหาแม่ก่อน หันหน้ามองกล้อง
ไม่มอง
หนึ่งสอง
ไม่ต้องมองก็ได้เดี๋ยว
มองได้หนึ่งสองหนึ่ง
จริงๆต้องเอาไอ้นี่ไว้กับพี่จิตรเนาะ ไอ้เนี่ย นั่นแหละ เปล่าพูดถึงว่าไอ้ที่กองขยะ
เอ้ยถ้าอย่างนี้ผมก็ดีนะผมเดินถ่ายอย่างเดียวเลย
ต้องหางก่อนต้องมีอันนี้อันเดียว
เดินถ่ายเลยเรื่อยๆ
คุณจะเห็นแล้วคุณจะกวาด
กวาดก่อน
กวาด
กวาดกวาด
กวาดกวาดกวาด
กวาดกอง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 ไว้ลูก ตรงนั้น มากวาดแล้วไปทางโน้นหล่นข้างหน้า ไม่มีมีดเนาะ
นี่
กระดงกระดูกแล้ว
กวาดกวาดเข้าไป
เก่าๆจะเป็นไหนนะ
กวาดกวาดกวาดเข้าไปข้างในก็ได้
อ๋อกวาดตรงข้างในเหรอ
กวาดเข้าไปข้างในที่อาทำเนี่ย
ขยะ ขออนุญาต
ข้างในเลย
ไม่ได้เอาถุงมือมาใส่เนาะ
เดี๋ยวใส่ตรงนี้เดี๋ยว
ถุงมือก็มีอยู่
ผมถ่ายวิดีโอให้อาตอนอาก็ทำก่อนเดี๋ยวลง YouTube ตรงเนี้ย
ฮะ ให้ใครลง ลงเป็นหรอ
เอ้าทำไมจะลงไม่เป็นทำงานเรื่องนี้อยู่
จริงเหรอ
จริง วัด
มาขึ้น
ลงขยะเยอะๆ